สวัสดีครับ ผม MynameisPongsatorn พงศธรจูงใจครับ และนี่คือ Reaction คนเดียวนะครับผม คนเดียวกับเพลงนี้ครับผม คราวนี้มาแบบเร่งด่วนครับ SUMOMO ครับ Runaway ครับ เพลงนี้เนี่ย ปล่อยมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ใน track review ที่เป็นเพลงหลักนะ อยู่ในเพลงที่น่าสนใจอื่นๆนะครับ ก็ไปฟังกันได้นะครับผม ตอนนี้เพลงปล่อยมาเดือนกว่าแล้ว เอ็ม วี เพิ่งจะมาปล่อยวันที่ สามสิบ สิงหาคม แต่ยังไงซะ ตัวเพลงผมฟังแล้วน่าสนใจ งั้นจัดให้ครับ รีวิว ไม่ใช่รีวิวสิ Reaction ไป สี่ สาม สอง หนึ่ง ไป มา อืม พี่บิวตี้มาก่อนเลย ถ่ายที่ญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ภาพเปิดมาภาพสวยเลยนะ
คิดถึงเธอคิดเมื่อไรก็คิดไปได้แต่แอบหวังในใจจะได้เจอเธอหรือเปล่าแต่เอ๊ะนั่นเธอนี่นาไม่ได้ตั้งตัวแค่แวบเดียวก็เริ่มหวั่นเป็นเพราะสายตาของเธอชวนเธอให้ใจสั่นรัวกันทุกวันแต่ฉันต้องหลบสายตา
ต้องน่ารักให้มากขึ้นอี
ต้องกล้า
ก ต้องสื่อตรงไปตามหัวใจ
แต่ยังไงก็ทำไม่ไหวก็ข้างในมันคอยเฝ้าฝันถึงเธอ I want you โอกาสมีแค่ครั้งเดียวรู้และเข้าใจคำว่ารักที่ยังไม่เคยได้พูดไปเป็นเพราะฉันที่ยังคงไม่เอาไหนวันพรุ่งนี้แล้วกันฉันจะลองแต่ส่งจดหมายถึงเธอด้วยรูปหัวใจหากว่าเธอเป็นขึ้นมาได้อ่านข้อความที่ให้ไปจะทำยังไงอยากจะหนีไปให้ไกลจริงๆ
เฮ้ยโอเค
อยากหนีไปให้ไกลจริงๆ ดูวิธีทุกๆอย่างแต่งหน้าตาตามแบบหนังสือที่อ่านแต่ไม่เคยทำมาก่อนแค่หวังให้มาสนใจฉันดูสักทีและแม้ทำสักเท่าไรตอนที่พบกันเสื้อผ้าหน้าผมที่แต่งมาตั้งนานก็มาพังไม่เหลือเลยความมั่นใจ อยากให้เธอกันข้างตลอด อยากให้เรามีกันและกันจะเป็นจริงหรือเพียงความฝัน อยากรู้จังโดนเธอไปแล้วทั้งใจ I need you ต่อให้ฉันคิดถึงเธอมากสักเท่าไรแต่ก็ทำได้เพียงคิดถึงอยู่ข้างในเป็นเพราะฉันที่ยังคงไม่เอาไหนวันที่ฉันต้องเจอความเสียใจถูกความอ่อนไหวแกล้งทำให้มีน้ำตาแค่ได้เห็นรอยยิ้มเธอก็ทำให้ใจฟื้นขึ้นมามีเธอมีฉันแเท่านั้นก็ไม่ต้องการอะไร
ถ่ายญี่ปุ่นว่ะ แล้ว beat อ่ะตัว beat ทำได้สนุกมากด้วยอ่ะ แต่ตัวเพลงมาจาก จากแต่งชาวญี่ปุ่นนะแต่เนื้อแต่เป็นเนื้อไทยไทยแต่งนะ
ฉันนี่แย่จริงๆอยากทำลายกำแพงนี้ไปอยากส่งความรู้สึกในใจไปให้เธอ มันคอยเฝ้าฝันถึงเธอ I want you โอกาสมีแค่ครั้งเดียวรู้และเข้าใจคำว่ารักที่ยังไม่เคยได้พูดไปเป็นเพราะฉันที่ยังคงไม่เอาไหนวันพรุ่งนี้แล้วกันฉันจะลองไปส่งจดหมายถึงเธอด้วยรูปหัวใจหากว่าเธอตื่นขึ้นมาได้อ่านข้อความที่ให้ไปจะทำยังไงอยากจะหนีไปให้ไกลจริงๆ อีกนี้ไปให้ไกลจริงๆ อยากหนีไปให้ไกลจริงๆ อยากหนีไปให้ไกลจริงๆ คิดถึงจนอยากจะเจอ
เฮ้ยโอเคเอ้ยโอ้ยโอเคนะเพลง แล้ว เอ็ม วี ทำออกมาดีด้วย เฮ้ยโอเคเลย เฮ้ยทำเป็นเล่นไป ไม่แพ้ของวงใหญ่ๆอย่าง บี เอ็น เค ซี จี เอ็ม เลยนะ ไม่แพ้เลย ถ่ายญี่ปุ่นเหมือนกันบางช็อตผมว่าน่าจะใช้บาง ที่ก็ถ่ายที่เดียวถ่ายสถานที่เดียวกันแหละ ผมว่านะ น่าจะใช้ว่าสูสี SUMOMO Runaway เนี่ยตัวเพลงให้ เก้าจุดสองห้า เอ็ม วี ให้ เก้าจุดสาม ครับ ประมาณนี้อาจจะแตกต่างกันถ่ายที่ญี่ปุ่นเหมือนกันแต่ว่า รายละเอียดอาจจะแตกต่างกันจริงแต่ว่าตัวเพลงอ่ะผมชอบเหมือนกัน เก้าจุดสองห้า นะครับผมอารมณ์ประมาณเป็นคนแบบ คือผมไม่แน่ใจว่าตีความถูกไหมอ่ะก็ประมาณแบบ แบบ แอบรักอ่ะแล้วก็เสียอาการ แอบรักคือประมาณเสียอาการผมว่า คงจะเป็นอารมณ์ประมาณเสียอาการนะครับสำหรับผมนะครับเสียอาการไอดอลครับ ซัมเมอร์ครับผม อ่ะปิดคลิปเหอะ ก็จบกันไปแล้วนะครับงานนี้มาเร็วแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับผมก็ กดไลค์กด subscribe มา List พงศธรได้นะครับคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับผมก็ LODICAP Tag Review เดือนสิงหาคมนะครับพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดสิงหาคมเป็นเดือนแห่งสี่สิบแปดกรุ๊ป ใครชอบสี่สิบแปดกรุ๊ปมาฟังกันเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ของ Believer หนึ่งกันยายนนะครับ เราอัดไว้ล่วงหน้าแล้วก็โอเคครับกดไลค์กด subscribe กด subscribe นะครับผม <laughs> ขออภัยด้วยครับกดไลค์กด subscribe มาดิสพงศธรนะครับผมทั้งใน YouTube แล้วก็ช่องทางต่างๆนะครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมมาอย่างรวดเร็วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe MynameisPongsatorn ในช่องทางต่างๆนะครับ ทั้งใน YouTube และ Facebook รวมถึง Instagram ก็ไปได้ที่ at my name is YouTube MynameisPongsatorn Facebook Fanpage MynameisPongsatorn ติดตามกันได้นะครับ เจอกัน